ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดัง
สาวสาว
พวกเรา สาวพา
พาเพลิ
เพลิน
นนะคะ วันนี้จะมาเล่นใบ้คำกันค่ะ
เฮ้ยคนค่ะ เช่นตัวอย่างก็คือ
ก็พิธีกรก็คือ
คุณ
คุณ
ปังปอนนะคะ
แล้วก็คุณยูโรนะคะ
แล้วก็คุณยูโรวันนี้ก็คงมา
ดูนั่งดีๆ
เราจะมีทุกวันอะไรเอ่ย
เราจะมีทุกวัน
เสาร์อาทิตย์นะคะ
โอเค เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
เวลาตั้งแต่
เวลา
ตั้งแต่6 โมงนาฬิกา
18 นาฬิกาถึง
ถึง
18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
เราจะรอไปสักครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอให้เราจัดข้ามตัดคลิปไปก่อนนะคะ โอเค เราจะมาเลือกคนที่จะออกไป ใบ้คำเลยก็ได้ โอเค เราก็จะเลือกใครดี ใครจะขอออกมา โอเค คนนี้
คนสอง
คนนี้ อันนี้คนสองใช่ไหม คนนี้คนสอง โอเค จะมาจับฉลากใบ้คำกันแล้ว มาดูคำเขียนว่าอะไร แกะยากอะ โอเค ได้หาอะไรก็ไม่รู้มาเดี๋ยวฉันเก็บให้ ได้อันนี้
แข่งรถ รถแข่ง
<laughs> ต้องตอบอีกคำหนึ่งคนไหนตอบถูก
แข่ง
คนไหนตอบถูก
ออกมาจับ
1 คะแนนเลยค่ะ ออกมา
เอาไปค่ะ ใครถูกก็
ใครถูกก็ออกไปจับนะคะ
เราได้อะไร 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 เดี๋ยวจัดกันเร็ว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  ได้อะไรเอ่ย ได้อะไร
What's up?
โอเค ได้สัตว์กระเปดตัวนี้นี่เอง
หนูก็เพลงได้
โอเคได้ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวได้เลย
เน่เน่ที่มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อะไรวะ
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
โอเค ได้ตัวนี้ เข้ามาดูเขาทำท่ากัน
โอ้ อะไรอะ
มึงเล่นหยิกกูเลยเหรอ
เอ้ยแล้วป้าไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่หรอก
โอ้โหนี่ยังไม่ยอมถอดเสื้อชุดนักเรียนเลยเนี่ย
ปลา
ผู้หญิงไม่เห็นลา
ผิดปาไม่ใช่ ให้เจ้าตัวบอกเอง ใคร
เฉลย
เฉลยใช่ไหมชมพู่พูด
ปู
โปนะคะโป
ปูนก็ต้องอย่างนี้สิขา
โอเค แต่ก็ ยูโรสแตนอัพผิด
ไม่รู้ stand up แล้ว
ยูโร เร็วๆมา
ไม่รู้ไม่
โอเค คนต่อไปใครจะออกมา
นี่ไงเฮ้ยหนูขอคนสองเหมือนเดิม
ขอ
เดี๋ยวแพ้แล้วต่อไปกันแล้วกัน
ขอคนสองแล้วพี่เพชรก็ตอบ
เขาได้อะไรเรามาดูกัน
ชมพูยา ต่อไปก็พี่เสียก็เธอ
ได้อะไรเอ่ยรู้ยัง มาดูเขาทำท่าเลย
กับพี่กับ
มา
โอเคมาเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกนะคะให้เจ้าตัวบอกเอง
ไม่ตอบแล้ว
ได้1คะแนนได้2คะแนนนี่ 2 นี่
ได้ที่2 คะแนนเท่าค่ะ
1อันนี้เท่าไหร่นี่ได้เท่าไหร่
2
2โอเค
ต่ำต่ำเลยนะ
ใช่
อ่ะก็ได้มา อยากกระหล่ำไหมคะ ให้เขาหยิบออกมาจับเอาเองนะคะ โอเคมาดูกันว่าเขาทำท่าอะไรมาดูเขาทำท่ากันเลยนะคะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเป็นคำตอบที่ถูกไหมให้เขาบอกเอง
ถูกว่ายน้ำ
ถูกต้องอ่ะคุณจะพูดได้
สาม
3นี่ได้
ว่าเรื่องที่ฉัน
3 3เท่า โอเคสามสาวพาเพลินคนต่อไป
อ้าว เราต้องเป็นดิฉันไม่ใช่หรอ อ๋อ ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค แกะนะคะเมื่อกี้คนทำท่าแกะลืมฉาดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกไหนใครถูก2อันนี้4ต่อ3
4 ต่อ 1ไม่ใช่เหรอ
1หรือ2 2 4
2 4 ต่อ 2
ไม่ใช่สาม
ต่อ2คนที่3นะคะคนต่อไปใครจะออกไป
2
2 ต่อ 3ไม่ใช่หรอ
หรือมันมีคนสุดท้ายพอแล้วนะ
เฮ้ยชมพูดแล้ว ชอบมาก
อ่ะเขาได้แล้วมา
แม่
โอเควางไว้ค่ะ
ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่เลย
ที่ต่าง
โอเคเขาจะมาทำท่าแล้ว
บัลเล่
ถูกต้อง
ถูกทั้งสองคนสัปดาห์นี้ก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนี่ได้
3 4ค่ะ
4คะแนนนี่ได้
ฮะ
คะแนน 3
สามพี่มันมีได้สามไม่ใช่เหรอ
4
4เมื่อกี้เราอันนั้นเราตอบไปแล้ว
ใช่ไงมันมี
เท่าไหร่4ผู้ชนะของสัปดาห์นี้ก็คือสองคนนี้ชมพู่และมัดหมี
ก็หนูยังไม่ได้สักคะแนนเลย
่ โอเค รายการเราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ